งานของผมชื่อจินตนาการจากห้วงภวังค์จิตนะครับ เทคนิคที่ใช้ก็เทคนิคปั้นหล่อครับ หล่อไฟเบอร์กลาส เรซินนะครับ แนวคิดหลักในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้คือ เป็นการสร้างรูปทรงจากจินตนาการจากห้วงภวังค์จิต ผมใช้ลักษณะของความเพ้อฝันในการเหม่อมองและการครุ่นคิดถึงใครบางคน แล้วก็ในเรื่องของความล่องลอยณสถานที่แห่งหนึ่ง หรือว่า จินตนาการถึง สิ่งที่อยู่รอบข้างต้นไม้ แล้วก็สัตว์อย่างเงี้ยครับ ผม study มาจากรูปรูปทรงคนจริง แล้วก็มาค่อยๆลดทอนรูปทรงลงมา ค่อยๆแบบลดทอนจนให้เหลือฟอร์มที่ง่ายๆที่สุด แล้วก็ที่เหลือก็จะลองร่างภาพค่อยมาขึ้น ทรี ดี โมเดลดู แล้วก็สุดท้ายแล้วผมก็อาจใช้ดินน้ำมันปั้นเป็นฟอร์มเล็กๆดูครับ แล้วก็ขยายงานขึ้นมาครับผม ลักษณะของทัศนธาตุที่นำมาใช้ผมจะใช้ลักษณะของเส้นโค้ง ซึ่งมันจะเป็นเส้นโค้งแบบนี้เพิ่งจะให้ความรู้สึกของความเบาล่องลอย ซึ่งจะมี พื้นที่ว่างเข้าไปห่อหุ้ม จะทำให้รูปทรงรู้สึกเบา มันจะแตกต่างกับรูปทรงที่มันจะเป็นตันๆแบบพวก รูปฟอร์มทึบ มันจะให้ความรู้สึกแบบหนักครับ กระบวนการในการตีความผมผมใช้รูปทรงของเป็นลักษณะของ organic form เป็นลักษณะของคนสัตว์สิ่งของ คือองค์ความรู้ที่ได้นะครับ มันจะได้มาจากการที่เราได้เรื่องราวจากการที่มันเป็นนามธรรม ซึ่งทำให้มาสู่งานงานประติมากรรมที่เป็นรูปธรรม แล้วมันก็จะเกิดจากการ ประกอบกันของรูปทรง แล้วผมก็จะมาจัดการด้วยทัศนธาตุ มันจะตอบสนอง กับแนวความคิดของเรา อาจจะเกิดให้เกิดมุมมองใหม่ว่าในเรื่องสิ่งที่ ไม่ไม่น่าจะมาเป็นวิธีคิดที่จะสร้างงาน มันก็จะนำมาสร้างงานได้ หรือว่าในสิ่งเล็กๆที่มันซ่อนอยู่อย่างเงี้ย มันอาจจะนำมาให้การคิดแล้วก็สร้างงานได้ครับผม